สวัสดีครับผมแพนเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมมาอัดเพลงอยู่ที่ Nine Studio นะครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มาที่นี่วันนี้นะครับมาครั้งแรกเลยรู้สึกว่าพี่ๆเป็นกันเองมากเลยก็วันนี้ก็ได้ คำแนะนำจากพี่ไป เยอะเลยครับ
อันนี้น้องแพนเตอร์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากกรุงเทพครับผม
กรุงเทพแถวไหนครับ
ปุณณวิถีครับ
โอ้แล้ววันนี้นะครับน้องแพนเตอร์ก็มาจากปุณณวิถีเพื่อมาอัดเพลงที่ ในสตูดิโอของผมนะครับที่ขออภัยในสตูดิโอของเรานะครับที่ รังสิตนะครับ ซึ่ง น้องมาไกลมากนะครับวันนี้น้องตั้งใจมากนะครับแล้วบอกไว้เลยว่าเพลงที่น้อง cover วันนี้เป็นเพลงที่แบบเพราะมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับกับในสตูดิโอนะครับไหนน้องแพนเตอร์ครับแล้วตอนนี้น้องแพนเตอร์ทำอะไรอยู่ยังไงหรือว่ามีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างครับ
อ๋อสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับตอนนี้มี Instagram นะครับ Instagram ผมก็ pan_tr25 นะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับ nongpan_25 นะครับน้องแพนนะครับฝากกดติดตามช่อง TikTok แล้วก็ follow Instagram ผมด้วยนะครับผม
ครับโอเคครับก็ ฝากนะครับนายสตูดิโอห้องอัดเสียงนะครับห้องอัดสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆนะครับต้องการมาทำเพลง cover มาทำเพลงอัดเสียง นำ cover นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพจด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องแพนเตอร์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ